สวัสดีครับ ผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้ชมผลงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ต้องการจะไปต่อเข็มยาว 6 เมตรนะครับ จะเป็นวินเดี่ยวนะครับ สลิงเส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ ความกว้างอยู่ที่เมตร 80นะครับ ความสูงอยู่ที่7เมตร50นะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้ามาชมนะครับ จะได้เห็นตัวจริงนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้นัดส่งลูกค้าวันที่ 21 นะครับ ตัวนี้ ทุกครั้งนะครับ เราจะทดสอบแบบนี้นะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็คือ ทดสอบช่วงล่างนะครับระบบตัวเดินนะครับ ระบบสายนะครับ มีรั่วมีซึมไหมนะครับ แล้วก็ เช็คระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ระบบวินนะครับ ยกขึ้นยกลงแล้วก็เบรกนะครับเบรก ของลูกตุ้มนะครับเบรกของตัววินนะครับ ครับ จะเช็คอย่างนี้ทุกคันนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้ามาชมนะครับโรงงานเราอยู่เขตลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับ